เจ็บแสง
สวัสดีครับผมนี่ ต้ม ยำต้มส้มหัวปลาสวายครับผม แล้วก็มีเนื้อด้วย
ว้ายหน้าฝน
คิดได้มื้อนี้คือเก่า
ส่งสร้างเพิ่น เฮ็ด หอคอยเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวลองเบิ่งผลงานตอนวันเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งครับผม มาครับเมนูตอนนี้มีแจ่วบีปลาทางอุบลมาอีกแล้วครับอันนี้น้องเขาเฮ็ดน้องเพชรบ่
มันเผ็ด
อันนี้แจ่วช้างเอิ้นครับผมเอิ้นเฮ็ดกับลวกจิ้ม อยู่บนร้องครับ ช้างหนึ่งด้วย
เราลองกันครับ
ลองก่อน
กรุบเลยล่ะครับ
ครับนี่เลย
เด็ดเลยล่ะ สวายลวกจิ้ม คือลองแจ่วขมเพื่อน
สุดยอดสุดยอด
คือแนะนำดีแท้
พุดพุดดีเลย
ยังไง
พอดี
แก้ว
แซ่บบ่ลองนะครับผม ลองขมมึงนะโอ้โหมันจะขมอีหลีโอ้โหเอาใส่บักขามเปียกพร้อม
แม่งนนโดดลงกระต่ายเนาะแต่คมผมเนาะ
<laughs> พูดนะใส่มันยัง
ตายก็บอกเลย
เอาลองเบิ่งครับผมเดี๋ยวเขาเจ้าตัวได้โอ้ย
ไอ้ แก้วบีอัน ปลานิ่น
ครับ
ประเด็นครับ
แม่นครับ
โอ้รายการอยู่หวานอยู่
ไว้
หวานจ่วยเนี่ยของเขาจำนี่สุดยอดได้เลยเนี่ย
ไอ้ มีเศร้านี่ มีเศร้าวัน
ยอดมาก
ไอ้พวกหมู่
สุดยอดครับผม
สะดุ้งเขาเจ้าได้ปลา ไอ้จำไหมครับ ลูกน้อง เลยให้ลูกน้องว่า
ชื่นใจ
เฮ็ดลาบ กับต้มหัวต้มดูก
เดี๋ยวอีกคำก่อนเดี๋ยวนานทัวซิมน้ำครับผม
ลูกน้อง บ่เอาบีออก ต้มดูกกินบ่ได้เนาะบีโอ้ยไปกำเปลี่ยนเลยว่ะ
โว้ยขมผักเลยครับ เจียวสม
ไปสดน้ำ
เจียวเหนียวแซ่บกว่าลองเบิ่ง ดีครับ
น้องเราแต่คนมัก
แม่คนมากหรอวะ
เราคนมักเราคนมัก
แต่ว่า
ผมว่านี่แซ่บกว่า
เอาเป็น
คันบีปลานี่เนี่ยโอเคอยู่ ขมหวาน
เป็นไงคือผมมาบ่
หวาน
แซ่บวิหลีห่วยแซ่บกว่า
ครับไม่ทันนะครับผม
เอาว่า
โอ
โอ้ไม่
ไม่
เสื้อค้รับ
เสือ
ไม่กระซ้างนะครับ
<laughs>
เอาเสืออัน
ไปที่แล้วเลย
เอาทีมนะครับ
นี่ครับสร้างใหญ่นี่ครับนี่ นะครับต้มหัวปลาเขาเดี๋ยวเอาไปเปื่อยเลยครับยุ่ยๆเลย
โอเค
แพงแพงคือเก่าบ่เคยทิม
มาครับบรรยากาศหมอลำเลยครับปลาโอ้เซียนย่างให้มื้อนี้ สุดยอด
แต่ยง
ใครบ่ได้บน
คือบ่มาเลยวะ
บางตัวก็ไข่บางตัวก็
ยังก็มองเที่ยวไปเรื่องสะดุ้งนะ
ว่าได้ไปขี่มันได้หั่นโอ้ใครอยู่
ปลามันขืน
ปลาขึ้นนี่ลิ
โอ้ขึ้นแล้วมือนี่
ขึ้นนี่บ่พี่
แห้งเนาะ
บ้านบันไดครับ
หักสามต้นเนาะ
มื้อเช้านี่ปลาสวาย100 กว่าโลนี่ล่ะ
ค้นหาป่านะครับนี่
มื้อเช้า
เข้าป่าเว้ยโอ้ยยับไปไกล
บ่ได้หลาย
อ่อนอยู่
เอาขึ้นนะครับ
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ขึ้นนั้นมันเอาเนาะ
แล้วเอาปิ้งตัวนี้ครับ
ขึ้นจากเตา
บอกขึ้นเลยขึ้นเลย
เดี๋ยวนี้ปิ้ง
เออม
มันจังอันนี้
ันกินร้อนๆนี่แหละมันแซ่บ
ใส่เข้าไปบนโซ่ใครเนี่ยโซ่ใครเนี่ย
เดี๋ยวจะมันไฟ้เบิด
โอ ยโอ้ยกลางนี่ครับผม
นั่นละไอ้ว่าขึ้นเลยขึ้นน้ำกันเลย
ไข่ล้วน
ถ้าท้องป่องกว่านั้นไม่ต้องห่วงครับล้างฮ้อน
ร้อน
แต่มีขี่ยักหน่อยประเทศนี้โอ้จำแต่น้ำปลาซื้อกับแซ่บแล้วเขามันฮ้อนผมว่า ต้องไปกินอยู่แพ้ใหม่ๆแล้วตึกขึ้นมาใหม่ๆเลย
สอนได้ปะ
ก็วางก่อนเลยมันฮ้อน
ก่อน เอาเพื่อนยิ้มมาโตนะโชคโตนะ ซิมให้เบิ่งนะ
ก็วางเถอะฮ้อนไปไหนยังวางอยู่เลย
<laughs> อ๋อซิมเบิ่ง
โชว์ไข่
ทางบุรีรัมย์หากินยากเด้อปลาขาวทางนี่
ไข่ปลาสอยครับไข่ปลาสอย
ครับผม
ใส่กับ
แคบขี่ <laughs> แซ่บที่สุดเลยเหรอตอนนี้ผมว่า คุณน่ะบีแล้วยังเหลืออีกเยอะเลย โอ้ย
เครื่องเดียวเล่น
บ่ นี่ต้องเอาคำเดียวสิไปเลย
ใช่ป่ะไม่เห็นครับ คนไม่รอดเอาไป
ไหนต้องมาได้กินไข่ปลาทั้งนี้เยี่ยม บรรยากาศครับผม ย่างไปเรื่อย มาครับเสียงโคกโป๊กโป๊กแล้วตำครัวครับประเทศนี้
หน่อยมากพี่
ทีเด็ด นี่สายเดียวกันครับผมท่าน ตำพริกใส่ผงชูรสก่อนขั้นแรก หยอดความหวานลงไปด้วยโอ้ คำเขาจำนัวครับมีน้ำตาลจังหน่อยครับแล้วแต่คนชอบ รอชิมรอชิม ต้มหัวปลาก็เสร็จเรียบร้อยครับผมเปื่อยๆเลย
เอาหน้าใหม่ๆ
พอดีกินดูกับหัวปลาเปื่อยๆ เข้ากันสุดๆโอ้คล่องมากเลย
ซุ่มในกลุ่มเขาปลูกโอ้เขาเมื่ออาชีพซุ่ม เซียนเขานี่ก็ หันกับ พีเคกับอิหยังนั่นพวก เผ็ดมันละเซาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวชิมก่อนแป๊บนึง
เออ
<laughs> ว่าแล้วว่ะปวดแห้ง
เขาใส่สามพริกเลยเดี๋ยวนี้พริกไอ้ขี้หมูน้ำ
ไอ้บนครับลองไปครับมาแล้ว
สามสี่พริก
มาครับมา
ใส่หมดเลย
ต้มหัวปลากันเรียบร้อยแล้วครับ
ตายเป็นตาย
ใส่เป็นไต
ใต้เป็นใต้เลย
โอ้ยตายเป็นตาย
ต้องตักไปได้หัวปลาไม่ให้ตักไปให้ครับ
โอ้คือกระโดดเลย
พริกแห้งเบิดถุง
เบิดเลยเนาะ
พริกเขียวไอ้พริกแกม
เดี๋ยวให้บนชิมก่อน ตัวกรอบดีอีหลี ว่าแม่ มาครับดูดหัวปลาไปที่นี่ โอ้ปลาไข่ๆครับ
ตรงนี้น่าดามนะ
สวง
แน่นอนแน่นอน
เดี๋ยวลองกินปมครับผม
สี่พริก
พอดีน้องปีไปได้กินปมมาเดี๋ยวนี้กี่ไฟจักสุกบ่สุก
จับจะพลิกมั้ย
มันที่เขาต่ำทัวกันเลยนี่
ผมไม่เต็งแล้วว่ะ
กินปม ไปทำหน้าแบบลูก ตรงนี้จะกินกับพอดีเลย รุนแรง
รุนแรง
แต่ว่าแซ่บ แซ่บไปหมดครับแต่รุนแรงก็คือแต่ว่าแซ่บมากเลย
โอ้ย
หัวป่าเปื่อยๆไปขึ้น
อาการว่า
ว่ากินมันทอนเย็นกวนเลย
<laughs> อย่างว่านี่ตับตัวนี้
เอาดิ
<laughs> โอ้แต่หางมันก็ดีครับผมในการนี่ หาหมองแสบก่อนหมองได้แสบกว่าเมื่อวานนี่
เฮ็ดแข่งกันครับพูด
หนังหัวมันพลิกขึ้น
โอ้โหเปื่อยมากเลย
อันนี้มันใส่ลาย
สุดยอดเลย นี่บ่มองนี่บ่แสบ
แก้มมัน
นี่แหละที่เด็ดเลย หาหนังใส่เล็กน้อยแบบที่นี่มองคอลลาเจน
โอ้โห
เป็นมกหมอแล้วนี่ต้มสมหัวป่านี่
ครับเป็นหอดตีหาเอ้
หนัวนัวมากนัวมาก
โอ้โห อันนี้ยังนัวลึกดี สุดๆต้องเดือเป็นเกี๊ยวได้เลยอันนี้สุดยอด
ตำแจ่ว
ยังเอ หม้อข้างยังไม่เสาเนาะใส่
วันนี้เหงื่อออกเลยล่ะ
อย่างดูเล่นอ่ะ
กับแกะไข่ปลาครับผมสุดยอดมากเลย
ถอนแล้วต่อ
ต้องกินทั้งหน่วยเลย โอ้โหอย่างไรผู้ดีพ่อมฉ่ำ แซ่บมาก เอาวะ
อ๋อก็อย่าง
ต้มแห้งแบบนี้นัวดีว่ะ
หนาที่สุดเลยเขาครับ
เขาเนื้อได้พอ
ตำทัวเลย
พอผมต้มนะผมสิปรุง
คิดแต่ไข่ป่าครับ
พอดีกว่านะ
บอกเลยฤดูนี้ หาง่ายสุดครับเพราะน้ำมันไหลมันขึ้นมาบ้างไข่ เขาจะเอาตึกสะดุ้งบ่คือมัน
อันนี้มันแห้งโพด
เปิดแล้วครับ
เปิดแล้วบ่
เปิดวันที่1 กันยาเขาเนี่ย
โอ้
เปิดให้ตึกแล้ว
โอ้ยไปนั่งกินอยู่แพ้เลยเนี่ย
มันเปิด
แห้งแสบเลยมันใหม่ยังไงนะ
ส่วนบ่าวพันกัน
แต่ แซ่บฟิตไปแล้วแต่ว่าแซ่บเพิ่งเอาครับผม
ส่วนบ่าวพันเนี่ย
หาไม่ใหม่ไม่ต้องห่วงแล้วแต่นี่ก็สุดยอดพานไข่ปลาปิ้งแล้วก็ตำทั่วนัว
แก้มกันไปกิน
ยำปลาสวายเดี๋ยวคือบ่ซิมนี่นัวจะเห็นมัน
ๆอะไร ยำบ่ซิมแล้วเขาเอิ้นลวกหนังท้องมัน
มันซ้ำน้ำจิ้มแล้วมีถั่วเขาไปใส่สิ
เอาแฟนทัวร้องครับผม
อีดี
โอ้ลวกลิ้นเมื่อกี้นี่แกมปลา
สุดยอดเลยครับ
ในการบะเมนู
ใต้เป็นใต้
ไม่เป็นไร
โอ้ยเป็ดกระรอกครับ
เข้ากันสุดๆก็ท้องมาเลยอยู่นี่แสบจวด
โอ้ยห้องโอ้โห
อยู่ห้องฟังไปแล้ว
ๆงานเขาน้ำก็ได้ งานละตามสูตร คือบอกวิกมาใส่มือนี่
มันคือมีกระดูก
ขาดแล้วนี่ให้หน่อยเอาผู้สาวมาอยู่ด้วยนี่
บ่มีหรอก
วิ่งได้ยินนี่ ถ้าไปสามหมออยู่หน่อยนี่ทรงไทยเสียเพิ่นนี่ ไปบ่มื้อนี่
บ่ละ
<laughs> เนี่ย ครับแซ่บ
โรงพยาบาลล่าง
ๆอ่ะเดี๋ยวทิ้งจวดกันครับอาทิตย์นี้
เป็นกล่อง
จะพันเพชร
นี่ต้องเบิ่งบนกินครับผมต้องมั่งสินั่นสุดยอดเข้ากันไว้บนกับตำทั่ว
โอ้เรามาคอยแล้ว
ในการเสย
มาคำหนึ่ง
แซ่บจริงบอกเลยครับผมแซ่บมาก
เมนูปลา
ครับ
สุดยอด
กินได้ทุกคน
ทางนี่มันถึงน้ำมันสิเข้มข้น
แซ่บทุกอย่างเลยปาก
ลืมข้าวว่าต้มปลาไปบ่ลืมไปพริก
<laughs> ไอพี่ไข่ยูตอนน้ำไม่ได้เติม มันก็เลยแบบ
เลยเป็น
บาบ่เติมเด็ดถ้วยหนึงเล่น
ว่าพี่เติมให้อยู่บ่
บ่เติมน้ำใหม่แล้ว
โอ้ไข่มันก็มีตัวนี้เพื่อน
โอ้อะไรครับ
เอาวาง
โอ้ยเอาเลยเอาเลย
<laughs>
เนี่ยเป็นได้หลายมาถ้วย
มองนั้นบ่แซ่บโอ้ยเอิ้นหูจักเว้ยต้องเครื่องสิบ่
เออ
โอ้มองนี่แซ่บอีหลีตัวนี้เนื้อออกมาเปื่อยๆเลย แซ่บอีหลีครับหัวปลาสวาย
กับหัวปลาบึกเหรอ
งานเนื้อมันคือการเปะนั่นแหละ แต่ทางนี่บ่ค่อยนิยมมันเลยบ่เป็นราคาครับโลจักบาทปีตอนนี้
โลละ30ครับ
โล30 บาทปลาสวาย
ขายน้ำบานกับ35 บาท
แซ่บมากบอกเลย แต่มองแซ่บสุดมันกับหนังทองแล้วก็เป็นหัวนี่แหละครับที่หนึ่ง